สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการปั๊มไข่ Gourmet Egg นะครับเพียงแค่น้องๆใช้ผลเพียงผลเดียวเท่านั้นเองนะครับน้องๆสามารถปรุงอาหารแบบขั้นสูงได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับส่วนน้องคนไหนที่อยากได้ในส่วนของแรคคูนฟรีเพียงแค่น้องทำตามกติกาง่ายๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามคลิปนี้ต่อมาเม้นในส่วนของชื่อของน้องลงไปเพียงเท่านี้นะครับก็มีสิทธิ์รับในส่วนของแรคคูนฟรีนะครับสำหรับน้องคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับเฮ้ยอะไรผ่านไป เฮ้ย พี่หลอกนะครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีเข้าสู่ EXDGamer นะครับ โอเคผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการปั๊มในส่วนของไข่ โคแมนโคแมนนี่โคแมนโคแมน นี่นะผมเพื่อตามล่าในส่วนของกระต่ายหรือว่าหมีเฟรนช์ฟรายแต่ตัวนี้ที่โหดนะนี่นี่โหดนี่โหดอันนี้มันเป็นในส่วนหมีเฟรนช์ฟรายมันเอ่อมันจะ random เอานะครับแต่คือหมึกไม่สามารถก๊อป skill ได้นะสำหรับไอหมีเฟรนช์ฟรายตัวนี้นะครับผมแบบบอกเลยว่าเป็น เอฟเฟกต์เฉพาะตัวนะครับโคตรจะตึงเลยนะครับผมหรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่อยากฟาร์มไม่อยากหากลัวเสียเวลาในการแบบ ทำอาหารปรุงอาหารนะครับผมน้องๆสามารถเข้าไปได้ที่ร้านฝ้ายมินิได้เลยนะครับมีครบทุกตัวนะครับแล้วแต่น้องๆต้องการตัวไหนนะครับก็ลองไปติดต่อกันดูนะครับผมตอนนี้มันต้องการพิซซ่านะครับแต่พี่จะทำให้ดูนะครับผมเพียงแค่พี่ใช้เพียงเอ้ยพี่ใช้เพียงแค่หนึ่งผลเอง เดี๋ยวพี่ดูผลของพี่ก่อน นี่ไม่ใช่ผลดิอาหาร เดี๋ยวพี่จะยัดได้หมดเลยไอของพวกนี้เพราะยังไงมัน มันถึงมันไม่หิวไอเนี้ยแต่ถ้าอาหารเราขั้นสูงเราก็จะได้ของของดีนะครับ ผลไม้ของพี่นี่ที่พี่ได้เตรียมไว้นะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่อันนี้ที่พี่ถืออยู่นะอันนี้พี่ถือพี่ถือพี่ถืออยู่นะครับผมมันแบบขนาดที่มันใหญ่นะมันเลยแบบบั๊กอะ ดูดิไม่เห็นอะมันบั๊กอะ อันนี้นะ อันนี้เป็นผลปีศาจนะครับผมเป็นผลโม โมจิโมจิ ลองลองดูนะเผื่อน้องๆไม่เชื่อนะผมกดอีเข้าไปเห็นไหม ทานคิว กดไปเลย ห้าสิบนาที โคตรนานนะครับผมอันนี้เพียงแค่ผลเดียวนะครับแล้วก็พอได้มามันก็จะได้ในส่วนของอาหารประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือผลเดียวนะดูนะแค่ผลเดียวนะครับน้องๆสามารถได้ในส่วนของอาหารขั้นสูงอ่ะนะครับโคตรตึงอ่ะ สงสัยไปเลยเดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าพี่ได้ส่วนของอะไรบ้างนะครับ ครับ ดู ดู ดูดูรัวๆครับรัวๆเห็นไหม ได้มาแบบรัวๆนะครับผมสำหรับ อาหารชิ้นเดียวเองคุณดู แต่ทำไมแมวผมนอนมั่วจัดวะคุณดู ดูมันนอนดิมันนอนอะไรตรงนี้วะคือ นู่ บักจัดเลยไอ้ฟาร์มผมอยู่ตรงนี้ ต่อครับต่อต่อต่อ มาดูกันว่ามันจะได้ไข่ไหมนะครับ เฮ้ยฟูดอาหารมาหนึ่งหูกล่องกล่องกล่อง กล่องแทนบล็อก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 ต่อครับต่อครับ บอกเลยว่าโคตรจะตึงเลยนะครับผมเพียงแค่น้องใส่เอ่อหนึ่งผลเองนะครับน้องๆสามารถได้ในส่วนของอาหารขั้นสูงอ่ะแต่มันใช้เวลาประมาณ ห้าสิบนาทีอ่ะนะครับผมถึงจะได้ในส่วนของ อาหารมานะครับ ต่อครับต่อครับ มันมีโอกาสได้ในส่วนของไข่แล้วก็ได้ในส่วนของ อะไรวะนี่นี่คืออะไรครับ อ๋อมันน่าจะเป็น seed นะครับผม seed pack แต่ไม่รู้เป็น seed seed อะไรสักอย่างแหละ ขอดูดิ มันคือ seed อะไรอ่ะอ๋อพวกนี้เหรอ น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ นี่ไอ้พวกนี้พวกนี้พวกนี้ ต่อครับต่อครับต่อครับ สูตรนี้คือได้ผลแน่นอนนะครับผมน้องๆเพียงแค่น้องใช้ผล เฮ้ยได้ได้นั้นมาเมื่อกี้ไอ้สเปรย์ น้องๆใช้เพียงแค่หนึ่งผลเองนะครับผมผลที่แบบใหญ่นะครับผมน้องๆสามารถปั๊มได้แบบยาวๆอ่ะแต่คือมันนานอยู่แหละนะครับผมประมาณห้าสิบนาทีอ่ะ ตอนนี้ที่พี่แนะนำนะครับน่าจะเป็นในส่วนของ ต้น Bone Blossom นะครับแล้วก็ทานคิว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พายดูเดี๋ยวขอขอส่วนนี้ก่อนต้น Bone Blossom อ่ะ คือแนะนำเลยอ่ะต้น Bone Blossom มันมันใช้จัดเลยนะครับผมมันสำหรับซีซั่นนี้คือตอบโจทย์จัดเลยนะครับผมใครที่มีในส่วนของต้น Bone Blossom เนาะ เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เอาเลยไหม ดูดิดูดิ กี่ล้านวะนั่นห้าสิบทีของเสียโจ้ไปไหนวะเสียโจ้เนี่ยต้นแบบเนี้ยต้นนี้ ต้นนี้เขานิยมจัดเลยนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้คือแบบตอบโจทย์เลยนะครับซีซั่นนี้หรือเปล่ามัน มันสำหรับรอบนี้อัปเดตรอบนี้เดี๋ยววันเสาร์นี้มันน่าจะมีในส่วนของการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะแบบ stream ประมาณสองทุ่มนะครับผมก็ฝากน้องๆช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็วันเสาร์นี้อย่าลืมนะสองทุ่มฝากมาดู live stream พี่ด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่ามันมีในส่วนของ Love Blossom หรือเปล่าใช่หรือเปล่า น่าจะละมั้งน่าผมเป็นต้นใหม่ ต้นแห่งความรัก แต่มันยังไม่มาแต่ก็ต้องรอกันต่อไป นะครับผม พี่ไม่ได้ไข่เลยเหรอวะโอเคยับอะได้กล่องแบบกล่องรัวๆแล้วก็ตอนนี้ผลพี่มีอยู่ประมาณกี่ผลวะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ไม่เกี่ยวห้าหกเจ็ด อันนี้อันนี้อันนี้พอจะเห็นอยู่ ยังใหญ่ไม่พอนะครับ ดูดิอันนี้บั๊กอะมันต้องใหญ่ขนาดไหนอะ โอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาอัปเดตอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกติกานะครับเพื่อลุ้นรับในส่วนของ raccoon ฟรีนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมารีวิวอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมช่องพี่คือสายฟรีล้วนๆเลยนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับเพียงแค่น้องมีผล Bone Blossom หรือว่าผลทันคิวแบบใหญ่ๆนะครับ แนะนำเลยนะครับเพียงแค่หนึ่งผลนะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับอาหารขั้นสูงนะครับผมโคตรจะตึงเลยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ